สวัสดีจ้า
จ้า
มากินข้าว <laughs> มากินข้าวบ้านคนสวยค่ะ คนสวยพุ่นนะลิ้นเราพุ่นนะนี่จ้ะมีแนวกินจ้ะมีขนมจีนมีปลาหมึกแห้งมีน้ำพริกน้ำพริกแม่อีพิมพ์จ้ะพริกปลาแดกตำมะกอยำหมูยอ
แกงไตปลา
กรอบเลยพี่ไก่
แกงไตปลา
กรอบเลย
คนงามเปิดแกงไตปลาสิกูหุ่นแกงไตปลา
อืม
โอ้ มันจะแสบขนาดเลยจ้ะ มาได้อจ้ะเด้อกินข้าวน้ำกันจ้าไปทายคนงามก่อน คนงามแสบบ่ฮัลโหล สวัสดี FC ก่อน สวัสดีค่ะที่สวย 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 <laughs> อร่อยไหมคะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมาเอ้ยกินข้าวเป็นไงแน่
เวลานวิวเลย
อะอยู่บ้านหมู่จ้ะ อยู่บ้านคนนี้จ้ะนี่ ให้กับข้าวเลี้ยงกันจ้ะ กินกินกินเป็นหมู่กันนะจ้ะ มาจ้ะกินข้าวน้ำกันได้อค่ะเด้อแซ่บปะมาเด้อค่ะแซ่บๆจ้ะ อันโอ้กินกันอยู่ระเบียงบ้านจ้ะ
แซ่บขนาด
อืมครับ
เป็นอย่างจัง
เนี่ย
เอามาแข่งกับนี้ค่ะ ต้องแสบต้องเผ็ด
โอ้แซ่บขนาด
อืมแบบไปเลย
เจ๊ปลาร้าแซ่บบ่
เอาเผ็ดมึงไปไปชิมกันหน่อยอืมชิมมึง
ลอง
บุกกับปุกต้องแปดยูโรเอาไปใส่ละ
ต้องไปหาอย่าง
แม่อีพิมพ์
สุดมั้งหาสุดมาใส่อยู่
ร้านอีพิมพ์ต้องกิน
ไปหาชดามาใส่มันจะน่า
อืม
เอาไม่เห็นหน้าเลย
เผ็ด
อ๋อไม่เห็นหรอเนาะให้กันไดสูไม่กล่องเอาไม่ขาเรามานำ
นางเอกบ่เอาเด้อนางเอก
ๆปลามีอยู่เดี๋ยวมันหล่นไฟมา
แซ่บๆจ้ะมาด้วยจ้ะเขาแรงจ้ะหกโมงแรงกินบ้านหมูเขาเห็นสู้กิน
ครั้งแรกที่ร่อนมากินบ้านคน
อืมไม่เคยมาบ้านเขาเลย
อืม
ไม่เคยมากินข้าวบ้านเขาเลยตายอ่ะ
อืมสวยไปที่เนี่ย
มันสว่างจัดเลยกล่องไหมกล่องคืองามแต่
อืม
จัดเนาะ
เราต้องว่าตำทุ่งมันบ่
อืม ใส่แล้วก็ใส่กระเป๋าออกฉันบ่ว่าฉันบ่อยู่เลย
เอ้าได้สตอมาทางไหนเนี่ย
เอา
เอ้าสตอหลายแผ่นเนี่ย
น้ำยาน้ำยาแกงไตปลาใส่สตอเม็ดสตอน้ำ
เอาสตอด้วยผสมมันบ่ค่อยเหม็นหรอก
เดี๋ยวซี่บ่เห็นแล้วกินเลย
อืมโห
ป้าไปยังอวบเลยนะเฮ็ด
โชคดีโชคดีโชคดีค่ะ
สวัสดี
โชคดีค่ะ เลี้ยงส่งหมู่คนนี่จ้ะเพิ่นจะกลับอิตาลีแล้วจ้ะ
มืออุ้ย
โอ้ย
เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดไฟให้
ไม่ต้องเอาแล้วพี่สาย
เพิ่นเฮ็ดไฟให้ไหมจ้ะน้องสิถ่ายวิดีโอเพิ่นเฮ็ดไฟให้
น่ารักขนาด
น่ารักจริง
พอกูลงมาลำพังพึง
ๆเลย ขอบคุณนะคะ คนสวย สว่างจับเลย
เอาต้นไม้อะเถอะออก
ป้าหน้าขาวเลยจิ
จากคนหน้าดำกลายเป็นคนหน้าขาวแล้วเนี่ยไฟสว่าง
เออเจอไฟคนหน้าขาวเลย
เอากินกินกินค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
ไม่แซ่บค่ะ
ไฟนี้มันก็มาแล้วนะ
อืมอุ้ยสองไฟเลยอะ
อันนี้
นี่จ้ะคนนี่จ้ะหมู่คนนี่เลยกลับอิตาลีจ้ะแล้วกลับอิตาลีวันเสาร์จ้ะก็เลยพากันกินข้าวจ้ะ
อันนี้ปกติตั้งบนโต๊ะ
ไปน้ำบ่ค่ะ
ไอเนี้ย
บอค่ะว่าไปน้ำดอก
ของบักลงก็มีที่บ้านตัวใหญ่อะยาว
คนนี้บ่กลับจ้ะคนนี้อยู่ถาวรเลย คนนี้มาอยู่โดนบ่กลับซ้ำอุ้ยใครน่ะ สวยกว่าเพื่อนเลย กล้องกล้องกล้องมันกล้องมันจับหน้าคนเดียวเลยเหรอฮะ
เขาบอกสิว่ามีออร่า
มีออร่าอืม
อืม
อันนี้คือคนสวยประจำบ้านนะคะ
ตัวนี้ซอย
สวยที่สุดในซอยเนี้ย ซอยที่อยู่กันเนี่ยค่ะ ซอยอื่นไม่รู้นะคะ ซอยอื่น
ครับ
หืมแซ่บจ้ะถ้าเดินไม่ได้ดอกสิไปกินข้าวหิวแห้ง
มาเด้อจ้า
มามามา มีน้ำกัน
แซ่บบ่อมยาอำยาไอ้ไตปลา
ป้าดแซ่บเลย
แซ่บ
เหรอ
แซ่บคัก
อืม
แซ่บในช่วงเลย
สุดยอด
โคตรเลย
สุดยอด มันค่ำแล้วจ้ะมันมันหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเลยเนาะนี่จ้ะ
จะสองทุ่ม
บ้านเพื่อนจ้ะไอ้ที่เป็นกระจกกระจกน่ะเขาเลี้ยงเต่าเลยจ้ะ
เต่างอย
เต่าง่อยทั้งสองตัวเนาะผัวเมียเนาะ
สาม
สามแล้ววะ
สามมันก็อยู่สามเราก็ลูกแปดตัว
มันออกลูกสิ ออกลูกแปดตัว
อืม
ป๊าดออกลูกแปดตัว
ชื่อเลขก็จ้า
ซื้อเลข
สามกับแปด
สามกับแปด ยกอีกแล้ว โชคดีค่ะ ยกก่อนเลย
ป๊าดแซ่บสะใจ แกงไตปลา
ห่อน
ลูกโดดเหรอวะ
อืมมีลูกโดดด้วย
มีลูกโดดด้วยนะ
ใช่เอ้ย
สองด้วยมันนี่คนงาม
เอาเบิ้งเขาเบิ้งเขากินได้ไหม
หันมาพี่ได้แม่กล้องอ่ะ
เอาเอาฟ้าว
อืมมาสีของน้องจืดจัง
ไม่ยุบเลย
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ รวยจ้ะรวยอย่างเดียวรวยอย่างเดียว
รวยค่ะรวยรวย รวยนะคะ
รวย
วันนี้ต้องใส่จะต้องถูกหวย
มือกล้อง มือกล้อง ตากล้อง
เพราะปกติไม่เคยเจอนางมาที่นี่เลยวันเนี้ย ต้องถูกหวยไม่งั้นแจ็คพอตแตก
วันวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์เนี่ยเจ๊กอดแตก
ให้แตกก็รอบเถอะล้านหนึ่งก็เอา
นะ
โอ้ยห้าแสนก็เอาแล้ว
เผ็ดเลยใช่ไหมเอ็มกลับไปอยู่บ้านอืมเอาผัวไปด้วย เอาผัวไปคืน เอาผัวไปคืน
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เอาไม่ชวนผู้บ่าวมาด้วยโอเค
อันไหนไอ้นั่นน่ะเหรอ
อืม
เปลือง
โอ้ย
แขกไปร้านนวดในไพลินแขกเขาขึ้นคึกคักคึกคักคึกคัก
พากันไป
เขาจะจับไปนวดเลย
ไง
โอ้ยไปนวดไม่บอก
มาเมมือกล้อง ตากล้อง
เอาก็หน้าที่เดียว
พอ
อืม
พอยัง
ตากล้องไม่ครบสองนาทีหามา
แซ่บบ่
ไม่เอาเส้นอ่ะ
แซ่บ
ตั้งกลาง
หึเอาเลย เอาหม้อมานี่
มองขึ้นมาไอ้ไอ้ออยมันกินอยู่อ่าเป็ดอ่ะเป็ดอ่ะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดมากเลยอ่ะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อยใช่ป่ะ
แม่น
เห็น
ตอเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
แซ่บ
เห็นไปต้นไอ้บะกรูดสัน
ใส่สตอไปสองแพ็คนะ
ใส่
เด้
เนี่ย
อืมเหมือนเหมือนใส่ชะอมเลยใส่สตอ
ตายจ้ะน่ะ
หืม
นะ
โอ้มันก็ออกกินน้ำแต่วะ
บักล้นตัดตรงกลางขอบมันออกเต็มเลย
โลอยู่บ้านกับแตวนี่ดีวางไว้บอกเอาวางไว้ระเบียง
ผมดีนะ
อืม
สองสองจบ
อืมจบ
แซ่บ
ร้านปากบานเพอเวอร์เลยค่ะ เป็ดค่ะ ปากบานเพอเวอร์
เผ็ดเผ็ดเนาะ
ไม่
ฮะ
เผ็ดอ่ะ
มีแต่แนวเผ็ดๆ
ไม่ต้องไปฉีดซิลิโคนเลยค่ะ
ไอ้น้ำปลาร้าไอ้แม่อีพิมพ์ก็เผ็ดแจ่วบองเนี่ย
น้ำปลาร้าเลยแจ่วบอง
แจ่วบอง เผ็ดจนปากเวอร์อะ
อีหินมันทำเนาะ
ต้องต้นขิงสันสิสูงกว่าเจ้าของละ
เอาละแอมเขาละ
ต้นขิงก็มีอ่ะ
อืมก็ตัวใดวะ